ขนมปังนิ่ม ขนมปังมีเนื้อสัมผัสนุ่มฟู และมีรสชาติที่หวานละมุนค่ะ เพราะว่ามีการเพิ่มนมสด เนย น้ำตาล และไข่ไก่เข้ามาในส่วนผสมค่ะ สูตรนี้แป้งจะค่อนข้างชื้นหน่อย จะนวดมือก็ได้ แต่ถ้าใครมีเครื่อง นวดด้วยเครื่องจะสะดวกกว่าค่ะ เริ่มจากการใส่แป้งลงไปแบบนี้ ต่อด้วยยีสต์และเกลือ ตามด้วยน้ำตาลที่นอกจากจะให้ความหวานแล้ว ยังมีคุณสมบัติทำให้ขนมทุกชนิดนุ่ม และเซ็ตตัวเมื่อขนมเย็นลงค่ะ น้ำตาลที่โดนความร้อนจนละลายเป็นไอน้ำ ดันโครงสร้างขนมปังให้ขยายตัวขึ้น ทำให้เกิดความนุ่มฟูค่ะ จากนั้นตามด้วยของเหลวมี น้ำ นมสด และไข่ไก่ค่ะ ค่อยๆเทน้ำเย็นลงไปทีละนิด ในนมสดจะมีกรดแลคติกที่ช่วยในเรื่องของการหมัก ทำให้ขนมปังมีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้น ส่วนโปรตีนในไข่ขาวจะมาช่วยเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างกลูเตน ส่วนไขมันในไข่แดงจะทำให้ขนมปังนุ่มและชุ่มฉ่ำยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อน ให้ใส่เนยเพื่อเพิ่มความหอมมันเป็นอย่างสุดท้าย เพราะไขมันจะเป็นตัวขัดขวางการเกิดกลูเตน ถ้าใส่ไปตั้งแต่ต้นขนมปังก็จะไม่เกิดโครงสร้างค่ะ นวดจนแป้งเนื้อเนียนไม่มีเศษติดอยู่ที่โถ แสดงว่าโอเคแล้ว เช็คแป้งสักนิดด้วยการดึงแป้งเป็นแผ่นฟิล์มบางๆแบบนี้ค่ะ เทแป้งออกจากโถ แล้วทำการคลึงเพื่อเก็บหน้าแป้งให้เรียบตึง พักแป้งอีก1ชั่วโมงเพื่อให้ยีสต์ทำงานได้อย่างเต็มที่ จากนั้นตัดแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันค่ะ นวดเก็บแป้งให้หน้าเรียบตึง ทำให้ครบทั้ง4ก้อน แล้วพักแป้งต่ออีก5นาทีเพื่อให้แป้งคลายตัวก่อนที่จะนำมาขึ้นรูปต่อไปค่ะ ระหว่างนี้ทาเนยให้ทั่วพิมพ์รอเอาไว้ เมื่อปล่อยให้แป้งคลายตัวสักพักแล้ว นำแป้งออกมารีดเป็นแผ่นบางๆ พับซ้ายและขวาเข้าหากัน แล้วกดให้แป้งแน่นติดกัน จากนั้นม้วนแป้งขึ้นไปให้เป็นขดหอยแบบนี้ค่ะ พักแป้งโดต่ออีก 1 ชั่วโมง แล้วนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 50 นาทีค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วควรนำขนมปังออกจากพิมพ์ทันที เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมปังแฉะอยู่ในพิมพ์ค่ะ ดูสิคะเส้นใยของขนมปังดูยืดหยุ่นมาก เนื้อสัมผัสก็นุ่มฟู ดูน่ากินสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ